อะไรนะ
จังหวัดอะไรขึ้นต้นด้วยบอใบไม้
บอใบไม้
บอใบไม้ บุอุ้ยเก่งมากอ่ะแล้วต่อไปสัตว์อะไรขึ้นต้นด้วยมอม้า
บุรีรัมย์ มอม้า
สัตว์สัตว์สัตว์
มอม้าเออหนู
สัตว์อะไร ไม่ใช่มอม้า
หมู
ไม่ใช่ <laughs> มอม้า
มอม้า
มอมอม้า
มอ ม้าไง
ฮะ
ม้าไง
<laughs> ครับอ่ะต่อไปคนดังอะไรมีชอช้าง
ชอช้างขอช้าง
ชอช้างคนดังนะดาราคนดังใครก็ได้
ขอช้างเออ ดาราดาราดาราดา
ดารา หรือใครก็ได้คนดังชอช้างเฮ้
ชูวิทย์ ชูวิทย์คุณชูวิทย์ไง
<laughs> ซ้ำอ่ะผลไม้อะไรขึ้นต้นด้วยลอลิง
ลอลิง
ผลไม้นะลอลิงผ้ลไม้อะไรอ่ะลอลิง
ผลไม ลอลิง
ผลไม้ขึ้นต้นด้วยลอลิงลอลิงลูลูอะไร
ลอ ลู ลอ ลูลูหูเนี่ย
<laughs> ไม่ใช่ลอลิงเร็วๆลอลิงผลไม้ผลไม้
ลอลิง ลอ ลองกอง
ลองกองใช่ปะ
อืม แท้ไง
โอ้ย <laughs> เก่งว่ะซ้ำอ่ะต่อไปอาหารที่ขึ้นต้นด้วยชอช้างอาหาร
ชอช้างอาหาร
อาหารอาหารชอช้าง
ชอช้าง
เอ้ยวันอะไรวะอะไรวะวันนั้นเราไปกินอะไรกันนะเร็วๆชาบู
ชาบู
<laughs> ซ้ำอ่ะต่อไปอาชีพที่ขึ้นต้นด้วยสอเสือ
สอเสือสอเสือ
อาชีพอาชีพ
เอ่ออาชีพสอเสือ
อาชีพ สาสอเสือนะ
สอเสือ
สอเสือ
เอ่อเสือสอเสือ
สอเสือนะสอเสือเหมือนเสื้อเนี่ยอ่ะสอเสือจะเป็นอาชีพ
ขายเสื้อ
ไม่ใช่สอเสือเริ่มต้น
อาชีพเสือ
สอเสือริวริวสอเสือ
สี ศิลปะ
ไม่ใช่อันนั้นมันสอ
ศิลาดูสินสินขายสินค้า
ไม่ใช่
สีสี
สอเสือเธอจะยอมเธอจะยอมแพ้ไหมไม่อันนี้อันสุดท้ายแล้ว
ผ่านก่อนได้ปะ สอเสือสอ
สอเสือ อ่ะทำท่าคิดน่ารัก
สี สินค้านี่สีเขียว
สีเขียวอะไร
สีเหลือง
ไม่ใช่สอเสืออาชีพอ่ะ
สีกัน